โรงแรมใกล้กันเพลสนะคะ อยู่ใกล้ โรงแรมใกล้กันเพลสนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ มีที่นั่งชิลๆสวยค่ะ อืมสะสะอาดนะคะ ด้านนี้ก็มีผ้าเช็ดตัวบริการให้นะคะ ปิดสามทุ่มค่ะ นี่นะคะ สวยค่ะ ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นล็อบบี้ค่ะ ล็อบบี้ค่ะ ที่นั่งสบายๆนะคะ นี่นะคะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆด้วยนะคะ ด้านนี้นะคะเป็นล็อบบี้ค่ะ ด้านนอกเขาจะมีรถกอล์ฟสำหรับไปโรงพยาบาลนะคะ ใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปได้ค่ะ อันนี้เป็นห้องพักนะคะ อ่างล้างหน้าก็สไตล์โมเดิร์นนะคะ เป็นอ่างเปลือย มีโซนห้องน้ำแล้วก็จะเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ตรงนี้ก็มีฝักบัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะ อืม นี่นะคะ เป็นห้องก็สะดวกสบายนะคะ แต่ไม่ค่อยกว้างนะคะ ห้องน้ำที่โรงแรมนี้ก็งงเหมือนกันนะคะ เป็น เป็นห้องคู่ค่ะ เขาเข้าทีละสองคนเลยค่ะ เป็นห้องน้ำคู่นะคะ เดี๋ยวดูห้องผู้ชายก่อน ห้องผู้ชายก็มีแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ห้องคนพิการนะคะ แต่ห้องน้ำผู้หญิงเขาให้นั่งคู่ค่ะ ห้องน้ำนั่งคู่ค่ะ